ได้แมวหลงมาใหม่อีกสองตัว โอ้พี่พี่น้องเอ้ยเพื่อนๆเอ้ย บ่ได้ว่าอยากได้หรอกค่ะ หลงมาจังมาจากทางใด แมวหลงหลง หลงมาสองตัว แมวหลงมาบ้านยายเอสองตัว โอ้ยเลี้ยงบ่หวาดบ่ไหวจังมาจากทางใดค่ะ สีดำกับสีส้ม บ่ได้ว่าอยากเลี้ยงเด้พี่น้องเอ้ยมาจากไสน้อยเนาะ ผู้ใดอยากได้น้องแมว ใครอยากได้น้องแมว แมวหลงมาอีกแล้วสองตัวค่ะ สีดำกับสีส้ม มีใครอยากได้ไหมคะ หลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาหลายคักหลายแน่เลย ยายเอจีเลี้ยงไว้บ่ละเนี่ย มาหลายคักแท้แมวหลง แมวเด็ก แมวเด็กน้อยหลงมา สองตัว ใครอยากได้น้องแมวคะติดต่อได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ